สเปซซัมเมอร์คูแลนต์กันหม้อน้ำเดือด กันสนิม กันหม้อน้ำรั่ว
เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงของเปิดตู้คลายทุกข์นะคะคุณพี่คะ
เมื่อกี้ไปอะไร
คุณน้องพูดผิด
อ๋อ
<laughs> นะก็จะรู้ว่าคุณพี่ง่วงหรือเปล่าเป็นการ test ว่าคุณพี่อมรฟังน้องพูดอยู่หรือเปล่า
โอ้สติเต็มร้อยอยู่
อ๋อนี่ <laughs> พี่หมอบอกพี่สติเต็ม
ครับเพราะพรุ่งนี้จะต้องลอยกระทงอีกแล้วนะ
ใช่ไหม
ครับอ่ะมาเวลาเรามีน้อยเพราะว่าเราจะใช้เวลาตรงนี้ก็คงจะคุยกับแหล่งข่าวของเราคงประมาณสัก 10 นาทีนะครับ
นิดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นผลพวงมาจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะที่เราพูดถึง
ค่ะ
ผลงานวิจัยนะครับซึ่ง เป็นรายงานจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับแล้วกลุ่ม Greenpeace นะฮะที่ประจำอยู่ประเทศไทยเนี่ยได้นำมาเปิดเผยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากก็บอกว่า
ค่ะ อืม ใช่
ถ้าหาก ทางรัฐบาลไทยยัง
ค่ะ
ยืนยันที่จะเดินหน้านะครับ
อืม
ทำโรงไฟฟ้าซึ่งใช้พลังงานถ่านหินเนี่ย
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยจะมีคนไทยนะต้องตาย
เสียชีวิตก่อนวัยอันควร
เลยต้องใช้คำว่าตายนะก่อนวัยอันควร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ถึงปีละ 3,000 คน อันนี้คือเพิ่มขึ้นจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณธีรพจน์ กษิรวัฒน์นะคะ นายก สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ แล้วก็เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวเรื่องของถ่านหินโดยเฉพาะนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะคุณธีรพจน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณธีรพจน์ก่อนที่จะเข้าไปสู่ประเด็นความเห็นเรื่องงานวิจัยอยากจะสอบถามนิดนึงว่ากรณีโรงไฟฟ้าที่คุณธีรพจน์เคลื่อนไหวคัดค้านอยู่ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงครับ
ก็ถ้าในแง่ของที่เป็นทางราชการก็คือยังรอในเรื่องของข้อตกลงระหว่างคณะกรรมการ3ฝ่าย
ครับ
ซึ่งยังไม่ได้มีการ
ค่ะ
เริ่มประชุม นะฮะแล้วก็ตัวของคณะกรรมการเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะฮะแต่ในอีกซีกหนึ่งในด้านของทางของการไฟฟ้าเองเนี่ยก็ยังพยายามทำในเรื่องของมวลชนแล้วก็พยายามทำข้อมูลในตรงนั้นอยู่เพราะนั้น
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเท่ากับว่าดูเหมือนว่าไม่มีการเคลื่อนไหวแต่ในที่ของหน่วยงานรัฐเองกับยังพยายามที่จะให้โครงการเดินหน้าต่อครับ
อืม อืม
อืม
ก็แสดงว่าการไฟฟ้าเองก็พยายามเดินหน้าในการที่จะสร้างความเข้าใจกับประชาชนนะฮะครับในแง่ของภาคประชาชนเราเป็นยังไงบ้าง
ครับแต่ว่าลักษณะเป็นการให้ข้อมูลข้างเดียวอยู่นะฮะ
ครับ
ในซีกของด้านประชาชน เราก็ต้องพยายามให้ ข้อมูลกระจายในกลุ่มที่มากขึ้นนะฮะเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าเวลาคนที่ไม่เคยทราบเรื่องนี้มา พอได้ทราบข้อมูลทั้งหมด
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะตกใจว่ามันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนที่ส่งผลกระทบในมุมกว้างมากกว่าที่เขาเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องของแค่ว่าประเทศจะต้องมีไฟฟ้าใช้
อืม
นะฮะมันมีรายละเอียดที่
ครับ
ในหลายแง่มุมมากอย่างเช่นในจังหวัดกระบี่ก็มีผลกระทบที่จะกระทบทั้งประมงทั้งในเรื่องของท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของเกษตรกรนะฮะในอีกด้านนึงก็เป็นเรื่องของกระทบเรื่องของความเชื่อมั่น
ครับ
นะฮะกับกลุ่มนักท่องเที่ยวในระยะยาวด้วย
ครับครับ
อืม
ครับอยากจะถามคุณธีรพจน์นะครับว่าพอมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะได้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ มันส่งผลดียังไงกับสิ่งที่เราจะได้เดินหน้าในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชน
ค่ะ
ผมเรียกว่ามันเป็นตัวที่สร้างความชัดเจนนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็พูดในเรื่องของผลกระทบ
อืม
มาตลอดนะฮะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเวลาเราพูดเขาก็มองว่าเราไม่ใช่นักวิชาการหรือข้อมูลที่ได้มาก็เป็น
ค่ะ
มโนเอง
ข้อมูลของ NGO หรือข้อมูลของซีกที่เอาแต่ค้านนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้การที่มันมีเป็นงานวิจัยจากมหาลัยชั้นนำของโลกโดยใช้
อืม
เทคนิคเดียวกับที่ทั่วโลกที่เขาจะใช้ในกรณีที่จะศึกษาว่าปัญหาของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนพื้นที่หนึ่งที่แค่เอาข้อมูลใส่ลงไปมันก็สามารถตอบได้ว่า มันเป็นเหมือนแบบจำลองสามมิติครับมันสามารถโชว์ได้ว่าสภาพของปัญหาเนี่ยจะกระจายไปถึงตรงไหนได้บ้างเพียงแต่ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมองอยู่ในตัวที่เป็นตัว3ตัวหลักก็คือ1ในเรื่องของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตัวที่2เนี่ยเป็นเรื่องของไนโตรเจนที่เป็นเรื่องของเกิดภาวะของโอโซนที่เป็นพิษนะฮะในตัวที่3เนี่ยก็ในเรื่องของฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถเข้าสู่ปอดคนได้โดยตรงที่เขาบอกว่าเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
พอมาดู ในแต่ละพื้นที่ก็มีเรื่องที่น่าตกใจอย่างเช่น
อืม
ผลกระทบที่แม่เมาะกระจายไปถึงเชียงใหม่ถึงแม่ฮ่องสอน
ค่ะ อืม
อืม
นะฮะผลกระทบที่
ครับ
BLCP ที่ระยองกระจายมาถึงประจวบกับชุมพร
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าคนชุมพรกับคนประจวบก็คงงงว่าฉันอยู่ประจวบฉันอยู่ชุมพรเนี่ยฉันไม่ได้
อืม
อืม
ยุ่งอะไรกับระยองแต่ทำไมผลกระทบมาถึงที่นี่แต่แบบ
อืม
ค่ะ
จำลองที่ว่าเนี่ยมันสามารถโชว์ได้ชัดนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งของที่กระบี่เองเนี่ย
อืม
ผลกระทบส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น2ซีกนะฮะเพราะคือประเทศไทยเนี่ยจะมีลมทางฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างสมมติกรณีของโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ถ้าจะเกิดเนี่ย
ครับ
ผลกระทบไปทางด้านขวาก็คือไปทางด้านฝั่งอ่าวไทยก็จะไปลงอยู่แถวนครศรีธรรมราชนะฮะแต่ว่าผลกระทบในพื้นที่ที่หนักก็จะมาอยู่ในโซนของกระบี่แต่ในข้อมูลของกระบี่เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกใจมากก็คือผลกระทบที่ค่อนข้างหนักมากเนี่ยกลับไปเทอยู่ที่ภูเก็ต
อืม อืม
อืม
ฮะก็คือ
ครับ
อืม
พอดูในเรื่องของผลวิจัยเนี่ยผมเลยบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ยังเข้าใจว่าผลกระทบของมลพิษเนี่ยในส่วนหนึ่งก็น่าจะกระจายลงมาทางตอนใต้ก็คือใกล้ของลันตาแต่
ค่ะ
อืม
มันกลายเป็นว่ามันกระทบตั้งแต่ไร่เลอ่าวนางคลองม่วงไปถึงอ่าวพังงาไปถึงเกาะภูเก็ตซึ่งมันกลายว่า
อืม
ไอ้ตัวที่เราบอกว่านี่มันเป็นเรื่องของการที่จะต้องปกป้องอันดามัน ที่เราเป็นความแคมเปญในการรณรงค์มาวันนี้มันกลายเป็นเรื่องจริงเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างในกรณีของเทพาอันนี้ก็น่าตกใจเหมือน
ครับ
ค่ะ
กันเพราะว่าสเกลของโรงไฟฟ้าเทพาเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
อืม
2,000 เมกะวัตต์นะฮะผลกระทบของเทพาเนี่ย
อืม
กระทบมาจนถึงเกาะหลีเป๊ะครับ
โอ้โหครับครับเ
ค่ะ
คือ
ห็นงานวิจัยเนี่ย
อืม
นอกจากจะ ใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าจะกระทบไปถึงไหนอะไรสถานที่นะแต่มีการลงลึกไปถึงว่า กระทบว่าจะมีอัตราการตายในแต่ละจังหวัดด้วย
อืม ค่ะ
อย่างเช่นกระบี่เนี่ยเห็นบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆคนกระบี่นะฮะจะต้องตายก่อนวัยอันควรถึง 1,750 คน
อืม
ครับ
ครับ
ก็ตัวนั้นถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยจะเป็นข้อมูลว่าถ้าอายุของโรงไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่40 ปี
อืม
ในตลอดระยะเวลา10
อืม
ปีก็คือจะมีคนที่ตายก่อนวัยอันควร
อืม
ประมาณ1,000 กว่าคนแต่ใน
อืม
อืม
ข้อมูลของเขาเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลที่อยู่ว่าถ้า
ครับ
ในตัวที่เขาฟิกไว้อยู่ประมาณนี้แต่ก็มีข้อมูลว่าถ้าต่ำสุดเท่าไหร่ถ้าสูงสุดก็จะมากกว่า1,000นะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ในกรณีนี้เราพูดถึงว่าโรงไฟฟ้าที่กระบี่เนี่ย มีแค่1โรงแต่ว่าตามแผนที่การไฟฟ้าเคยวางไว้เนี่ยกระบี่จะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย4โรงเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันคูณมากกว่า4เท่าตัวนะฮะ
อืม
ค่ะ
หรือในอีกมุมนึงเราจะบอกว่า เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดว่าคนที่ไม่เคยป่วย แล้วมาป่วยเนี่ยอยู่ประมาณป่วยแล้วก็ตายเนี่ยประมาณ1,000 กว่าคนแต่เรายังไม่ได้พูดถึงว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจนะฮะพอมาเจอกับสภาพที่เป็นพิษเนี่ยกลับมีความเสี่ยงที่จะตายก่อนด้วยเพราะนั้นพอเป็นผลกระทบจริงผมเชื่อว่ามันจะมีรุนแรงมากกว่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ยัง
ค่ะ
ไม่นับพ่วงในเรื่องของความเสียหายจากในภาคของประมงกับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะเพราะมันมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของเถ้าลอยที่จะมีโอกาสที่จะปนเปื้อนกลับเข้ามาในทะเลนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะคุณธีรพจน์คะเนื่องจากว่าเวลาของเราเหลือประมาณสัก 2-3 นาทีเนี่ยนะคะอยากจะถามถึงประเด็นที่ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ประชากรของเราอาจจะมีความเสี่ยงจากการเสียชีวิตจากผลกระทบจากถ่านหินเนี่ยนะคะมากกว่าประเทศอื่นเพราะว่า
ครับ
มีการยอมให้ปล่อยเรื่องของมลพิษมากกว่าประเทศอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าสหรัฐหรือว่ายุโรปคือยอมให้ปล่อยมากกว่าเป็น10 เท่าตรงนี้เห็นยังไงคะช่วยสรุปให้หน่อยค่ะ
ครับ ตัวนี้ผมมองว่าในส่วนหนึ่งเป็นจุดอ่อนของ
ค่ะ
กฎหมายไทยเพราะนั่นหมายถึงว่าต่อให้เครื่องจักรของโรงงานเนี่ยคุณภาพแย่ลงแต่ก็จะไม่เกินมาตรฐานกฎหมายไทย
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คือเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีดีขึ้นการดูแล ผลกระทบเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นเพราะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นผลกระทบที่สะสมและก็ส่งผลต่อเนื่องในระยะยาวแต่ด้วยความที่ว่าสเกลของไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยมันมีขนาด
อืม
การใช้ปริมาณของถ่านหินเนี่ยมากกว่าในอดีตมากนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผลกระทบที่แม้ว่าตัวเครื่องจักรเนี่ยจะปล่อยสารพิษออกมาน้อยแต่มันปล่อยมาในเชิงปริมาณเนี่ยกลับยังมากอยู่ตามสเกลของกำลังผลิตของโรงไฟฟ้า
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่าในของต่างประเทศเนี่ยเขากลับใส่ใจในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนของเขามากกว่าเขาเลยตั้ง
อืม
limit อยู่ในจุดที่พยายามที่จะทำให้เกิดผลกระทบกับชุมชนของเขาให้น้อยที่สุดนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญประเด็น
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับก็จริงๆอยากจะมีอีกหลายคำถามนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่แต่ว่าเวลามันหมดแล้วจริง
ครับต้องขอบพระคุณคุณธีรพจน์นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์ต่อนะครับ
ๆค่ะ
ครับยินดี
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอย่างที่ใช่อย่างที่พี่อมรบอกนะสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือแคมเปญโฆษณาที่ออกมาที่บอกว่าที่กระบี่เนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เป็น
ฟังแล้วน่ากลัว ครับ ฐานสะอาด
พลังงานถ่านหินสะอาดตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่นอกจากลวงโลกแล้วเนี่ยมันยังกลายเป็นมหันตภัยใกล้ๆตัวคนไทยที่
อือฮึ ถูกต้อง
มันเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้เป็นจุดที่น่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยพี่อมรถ้า
ครับ
โอกาสข้างหน้ารายการมีเวลาเราอาจจะได้
กลับ
เอามาพูดคุยกัน
มาคุยกันอีกรอบครับ
นะคะเพราะเวลาน้อยจริงๆแล้วก็ SMS ที่สัญญากันไว้ขอยกยอดเป็นพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้พบกับในช่วงของตลาดนัดยามบ่าย
ครับคือพูดถึง
ค่ะ
SMS ขอประโยคสั้นๆอย่าเพิ่งน้อยใจนะได้ข่าวจากน้องเอว่าหลายคนน้อยใจนะฮะคือจำเป็นจริงๆมันเยอะมากแล้วเราอ่านไม่หมดหรอก
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้
เราต้องสุ่มอ่าน
แต่ใช่แต่เราจะสุ่มอ่านให้นะคะยังไงพรุ่งนี้อ่านแน่นอนค่ะ
นะ ครับครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดจริงๆนะคะทั้งคุณอมรรัตนานนท์ดิฉันฟริดาเหล่าพัชรกุลแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ